สินค้าที่ตีคืนกลับมาเนี่ยกล่องถูกเปิดดูแล้วของหายไป นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วพอดีว่าของที่หายไปเนี่ยเป็นของค่อนข้างมีราคาแล้วมีค่านะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับกับรายการเรื่องเล่าชาว Lazada วันนี้นะครับกับผมนะครับเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับก็คือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada ได้รับรองนะครับซึ่งรายการเรื่องเล่าชาว Lazada นะครับผมจะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับชุมชนผู้ขาย Lazada นะครับที่มาทำการแชร์กันนะครับเป็นข้อคิดเป็นแนวคิดข้อควรระวังข้อควรปฏิบัตินะครับหรือวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยที่ถูกแชร์กันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการจัดส่งนะครับการสั่งซื้อนะครับข้อควรระวังในการ ขายสินค้าบน Lazada เนี่ยนะครับว่าเจออะไรกันมาบ้างนะครับหลายๆคนเนี่ยมีแชร์ให้ผมเยอะมากนะครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวทำรายการนี้ขึ้นมาก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมไปเจอ เรื่องเล่านะครับในกลุ่ม Lazada Happy Selling นะครับกับผู้ขายท่านหนึ่งนะครับที่ขายของมีราคาเสร็จแล้วของมีราคาของเขาเนี่ยส่งไปนะครับแล้วระบบเนี่ยของการจัดส่งเนี่ยขึ้นว่าการจัดส่งนะครับไม่สำเร็จนะครับแล้วก็มีสินค้านะครับที่บรรจุใส่กล่องเนี่ยตีคืนกลับมา แต่ถ้าว่านะครับสินค้ากล่องนั้นนะครับถูกแกะถูกเปิดออกแล้วของหายไปนะครับแล้วของเนี่ยได้เป็นของที่มีราคานะครับราคาค่อนข้างสูงเนี่ยหลากหลายพันนะครับทางผู้ขายเนี่ยนะครับเขาก็เกิดความสงสัยแล้วก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนยังไงนะครับก็มาทำการโพสต์ในกลุ่ม Lazada Happy Selling ซึ่งถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยกันแล้วกันนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับเขาบอกว่านะครับสินค้าจัดส่งไม่สำเร็จถูกตีกลับนะครับร้านเปิดกล่องสินค้ากลับไม่มีสินค้าสินค้าสูญหายแบบนี้ใครรับผิดชอบคะสินค้ามูลค่า 7,000 กว่าบาทนะครับหลังจากที่ผมอ่านข้อมูลอ่านรายละเอียดเนี่ยที่เขาเอามาลงนะครับสรุปได้ว่านะครับสินค้าที่ขายเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับทองนะครับแหวนทองสร้อยทองหรืออัญมณีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะผมก็ไม่แน่ใจเนาะนะครับอันนี้อ่านจากสรุปที่เขาคุยกันนะครับเพราะว่าโพสต์นี้เนี่ยในกลุ่ม Lazada Happy Selling เนี่ยนะครับมีคนกดนะครับถูกใจหรือว่า กดไลค์นะครับอยู่ประมาณ166คนแล้วก็มีคอมเมนต์ถึง91คอมเมนต์เลยนะครับอันนี้ก็ผมก็เลยไปไล่อ่านนะครับก็คือสรุปว่านะครับสินค้าเนี่ยนะครับส่งกลับไปแล้วนะครับส่งออกไปแล้วแล้วตีกลับมาพอตีกลับมาเนี่ยของไม่อยู่แล้วก็มีกล่องที่ถูกเปิดออกนะครับแล้วก็ของหายไปน่าจะเป็นแหวนเป็นสร้อยอย่างที่บอกนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับคราวนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีรับมือยังไงกับเคสนี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยตามผมในช่อง YouTube หรือว่าในคลิปที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับของที่มีราคาหรือว่าการจัดส่งเนี่ยสินค้าที่มีราคาเนี่ยนะครับผมจะแนะนำไว้เสมอว่าให้ถ่ายรูปนะครับให้ถ่ายรูปนะก่อนแพ็คหลังแพ็คนะครับหรือเรารู้อยู่ว่าของเรามีราคานี่ลงทุนสักนิดนึงนะครับตั้งเป็นกล้องอย่างนี้ฮะกล้องส่องลงมาตรงที่เราแพ็คเลยนะครับแล้วก็ นะครับนำบาร์โค้ดที่ปริ้นออกมาที่ก่อนแพ็คเนี่ยส่องไปเลยว่าเราส่งอะไรไปเลขนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็แพ็คสินค้าว่าเราแพ็คกล่องนี้นะครับแล้วก็แพ็คเสร็จแล้วก็เอาเอกสารติดข้างหน้านะครับแล้วค่อยส่งออกไปอันนี้จะเป็นการยืนยันเลยว่าสินค้าของเราเนี่ยส่งถูกต้องเป็นหลักฐานได้อย่างดีนะครับอันนี้เนี่ยนะครับฝากทุกคนนะใครขายของมีราคาไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของราคาสูงๆเป็นอันเล็กๆน้อยๆที่มีโอกาสที่จะสูญหายได้นะครับอันนี้ก็คือให้ทำวิธีนี้น่าจะช่วยได้ในการที่ว่าถ้ามีปัญหามาเนี่ยเราจะไปร้องเรียนเรามีหลักฐานอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เนี่ยในกลุ่มชุมชนผู้ขาย Lazada นะครับ Lazada Happy Selling เนี่ยก็มีคำแนะนำนะครับอย่างเช่นของมีมูลค่าส่วนใหญ่ที่เคยเห็นเขาใช้เทปที่ทำมาเฉพาะร้านอันนี้ก็ดีนะคือหมายความว่าไปสั่งทำเทปเลยเฉพาะร้านว่าปิดรอบๆเลยนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการแกะเรารู้เลยว่าเนี่ยโดนแกะนะครับโดนแกะเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเทปมันขาดเป็นเทปเฉพาะของร้านค้าเราอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับใครที่ทำธุรกิจผลิตเทปนะครับสำหรับเทปพวกนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาไปแนะนำในกลุ่มนะครับโปรโมทได้เนาะนะครับ แล้วก็หรือทำเป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เขามาแนะนำนะครับแล้วก็จะมีบางคอมเมนต์นะครับ บอกว่านะครับ เจอนะครับเจอแบบเดียวกันเจอสภาพกล่องถูกแกะนะครับเหมือนแหวกดูว่าเป็นไรแต่พอดีเขาขายเป็นรองเท้าแตะนะครับไม่กี่บาทเลยไม่หายนะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเป็นความผิดของขนส่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ ส่วนในส่วนของ Lazada เนี่ยนะครับอาจจะไม่ทราบข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหานะครับหาทางป้องกันตัวเองด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมีทั้งในส่วนของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยก็มีมิจฉาชีพปนปะปนกันไปนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเนาะนะครับ 7,000 ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับอันนี้ก็มีคอมเมนต์เนาะนะครับ มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับหลายๆคนเขาก็บอกว่า นะครับอันนี้นะฮะเขาบอกว่าให้นะครับให้ขายของมีราคาเนี่ยนะครับ ควรจะนะครับไม่ตั้งชื่อร้านเนี่ยไม่ระบุเป็นชื่อร้านที่แบบเช่นห้างทองห้างอัญมณีเจวเวลรี่อะไรเงี้ยนะครับอะไรเกี่ยวกับที่เป็นพวกชื่อที่เป็นทองที่เป็นของมีค่าเนี่ยตั้งชื่อร้านพยายามตั้งชื่ออื่นนะครับไม่งั้นเนี่ยคนที่เขามาพวกมิจฉาชีพที่เล็งอยู่เนี่ยมันก็อะไรอะรู้แล้วว่าเนี่ย ต้องอันนี้แน่ๆอะไรเงี้ย <laughs> ต้องเป็นของมีราคาแน่ๆเขาก็จะหาวิธีการนะครับที่จะขโมยหรือว่าลักทรัพย์ของเราไปก็ได้นะครับอันนี้ก็ระวังนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าใช้ชื่อร้านทองผมว่าโอกาสหายเยอะมากนะครับน่าจะมีแบบขนส่งเฉพาะส่งที่มีค่าแลกเป็นเงินสดได้นะครับอันนี้ก็ เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับที่มาแนะนำกันเนาะนะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ผมว่าโอเคนะเขาบอกว่า โดยปกติเนี่ยนะครับถ้าเป็นของมีค่าเนี่ย ไม่ควร แพ็คเป็นทองอย่างเดียวอาจจะแบบเป็นขนมหรือเป็นอะไรใส่ลงไปในกล่องด้วยแล้วก็ส่วนทองเนี่ยก็จะแชทคุยลูกค้าไว้ว่าจะซ่อนหรือว่าเก็บไว้ในตรงไหนนะครับในส่วนของในซองขนมอะไรต่างๆเนี่ยไม่งั้นเนี่ยพอแหวกดูปุ๊บเห็นว่าเป็นของมีค่าเบาๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกนำไปได้นะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับของมีค่าเนาะใครที่ขายพวกสินค้าที่มีราคาหน่อยเนี่ยก็ค่อนข้างระวังนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะค่อนข้างระวังนะครับอันนี้ก็จะมาแนะนำได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่มีเรื่องราวนะครับอยากจะฝากเป็นแนวคิดนะครับเป็นข้อควรระวังปัญหาที่เจอและวิธีการแก้ปัญหาว่าเจอยังไงอยากจะเอามาแชร์มาฝากนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับให้กับผมได้ทาง LINE นะครับ Facebook Inbox นะครับหรือว่าทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วผมจะเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาแนะนำในรายการนะครับเรื่องเล่าชาว Lazada นะครับอ่ะลากันไปแล้วนะครับหากชอบคลิปของผมนะครับอยากจะสนับสนุนช่องนะครับรบกวนกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการเลี้ยงกาแฟผมคนละ1แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดกระดิ่งในช่องทาง YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์ในช่องทาง Facebook ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับกับรายการเรื่องเล่าชาว Lazada นะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ